เจ้าพ่อแห่งคาดาวายากุซ่าเลียวมะเมียวนี่มันยากุซ่าหรือโจรสลัดลายนี่เต็มแขนลามไปยันหำโอ้ไอดอลผมเลยลูกเพ่ <laughs> เอาละฮะก็สวัสดีทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับเกม ROV นะฮะอีกเช่นเคย วันนี้ก็ได้ข่าวว่ามี skin ใหม่เข้ามาอีกแล้วเสียเงินอีกแล้วคุณพี่เลียวมะนะฮะระดับ legend โอ้เย่มาพร้อมใบกัญชาสีแดงโอ้ผมยาวขึ้น หนวดไม่โกนสกมกสกปรกซื้อไปได้ไงจะซื้อทำไมจะซื้อทำไมซื้อทำไมแล้วกูไปซื้อตัวหลักทำไมซื้อ skin มาเล่นเลยไม่ได้หรือไง โอ้ต้องให้ซื้อตัวหลักอีกอะ อะไรวะวิธีได้รับจากกิจกรรม อ้าว ซื้อบ่ได้ชิบหายแล้วกู เฮ้ย นี่มึงตั๋วกูเปล่าเนี่ยมึงตั๋วกูละกิจกรรมยัง ไม่ยังบัดเนี่ย กูถือตั๋วแล้ว กิจกรรมเรียวมะอยู่ใส่วิธีได้รับ skin ได้รับจากกิจกรรมอยู่ใส่ นี่เปิดมากูก็เจ๋งแล้วเหรอ skin ยากุซ่าเรียวมะจะเปิดขายในวันที่ 23 ตุลาคมในราคา 710 คูปอง วันนี้วันที่ 12 โอ้ยกูก็บ่ได้อ่าน5 ขวดดากสู ไป ลุบอังมั่งแล้วกูบัดเนี่ยลุบแล้วลุบแล้วกูบ่ได้อ่าน เยี่ยมยอด 23 ตุลาคม 710 คูปองงั้นก็เอาเป็นว่าเราไปเล่นตัวหลักนะฮะ ตี 3มึงยังไม่หลับไม่นอนกัน มึงดีดเหมือนกูเลย โอเคงั้นเราก็ไปเล่นแบบตัวหลักก่อนแล้วกันนะฮะก็ผมอาจจะหลอนนะฮะไปซื้อสเปรย์ปรับอากาศผิดยี่ห้อมาฉีดในห้องมันหมดอายุ เมาเลยกูเล่นบอเป็นด้วยบอกไว้ก่อนกูใส่หมด ลูนที่สุดยอดลูนแคลรี่ ไปเพื่อนมันมาขึ้นตรงนี้ทำไมวะ ไอ้กูงงนะเนี่ย ขึ้นให้เลือกอะทุกคน มันขึ้นให้เลือกตรงนี้ว่าเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยก็ไม่มีให้ซื้ออะไรรับกิจกรรมอะไร โอ้ไปอ่านในเพจมานะฮะเมื่อกี้เขาก็บอกว่าวันที่ 23 ตุลาคม710 คูปองอย่างน้อยผมก็ไม่ได้เล่นตาแรกคนเดียว <laughs> มาสามเลยซิวมึงอาการหนักแน่มึงหัวร้อนกูบอกไว้ก่อน ทำไมมึงเดินไม่ได้เนี่ย เอ้า ปัญหาเยอะจริงๆเลย อะไรของมึงเนี้ยเอ้ยแต่จะไปจับสตันดีจังเลยแล้วชึกชึกเข้าหนึ่งทีไปบนกูสาวอายมาช่วยแล้วนี่หอบหมอนหอบสาดมาอยู่ด้วยแล้วนะเนี่ย อ๋อเช็ดเอา ไอ้มากะกะแทงเข้าหนึ่งทีตอนนี้ผมพอรู้ skill คร่าวๆแล้วนะฮะก็มันจะ ใช้ skill ไปด้านหน้าแต่มันจะเด้งกลับมาหลังใครเป็นคนคิดวะเนี่ย เนี่ยเข้าไป ปั๊บโมโห ตีลังกา ใช้มือเดียวอ่ะแม่งเอ้ยสุดยอดเลยผมขาดเลยไหมเอ้ยจับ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  ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ขายวันนี้เราก็รอวันที่23แล้วกันนะ ไม่รู้มันทำกิจกรรมอะไรมันถึงได้ผมก็ไม่รู้แต่ว่ามันก็ต้องมาแน่ๆเร็วๆนี้ ก็ฝากติดตาม skin คุณยากุซ่าเลียวมะกับแมวดำ ปั๊บโอ้โหจึกจึกจึกแตก จอมหลอยมหาการสานิดินหันหน้าหนีหันตูดใส่กูเลยงอนไปหมดผมจะเล่นเป็นสาย roam นะโลมมิ่งก็คือแบบวิ่งบนวิ่งล่างช่วยเพื่อนแบบสมทบอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยซิวซิวซิวโอ้โอ้ซิว มึงไม่ล็อกวะล็อกคอ นิดเดียวแวดอีกนิดเดียว นิดเดียวปั๊บอ้าวกำไรล้วนๆกำไรล้วนๆอ้าวมาสมทบแล้วกูจะเอายังไงดีโอ้ยังไงซิวเราก็ไปคนเดียว นี่มึงตามล่ามันจนถึงสุดขอบฟ้าเลยไงเนี่ยปั๊บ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 โอ้แสบตูดไปหมด โอ้โหมันใส่กูก่อนอีกแล้วอ่ะโอ้ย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 จะแตกโอ้กูจะแตกกูจะแตกกูไม่มีสโคปเฉยๆหรอกวันนี้ก็มาแบบดึกๆนะฮะตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 3ปั๊บ ล้านคลิปกูก็จะเอาอะเงินทั้งนั้น เฮ้ย สานิดสานิด ดักดักดักอีบัตอีบัต เฮ้ยบอกว่าดักบัตจะได้แทงมันกระโปรงเปิดเนี่ยอะไรของมึงวะอึ๊บแทงเขาหนึ่งทีโอ้กูไม่รอดกูต้องรอดอ้าวกูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปละทีมกูไม่มีตัวแทงเลย แมนอิลีตัวละ <laughs> ทีมกูไม่มีตัวแทงเลยเอาแล้วเอาแล้วกูอยู่กลางวงล้อมกูจะวิ่งออกไปมันก็จะเห็น กูกลับละกูกลับละ อย่าเห็นกูนะเว้ย นี่ของฝากเป็นไงล่ะ วิ่งหนีกระเจิง เฮ้ยรู้สึกว่าจะมี carry กับ บัตเตอร์ไฟฮะตรงนี้มี carry 2มีสิทธิ์มีสิทธิ์โอ้แตกหนึ่งสุดยอดเพื่อนปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ข้างหลังโอ้เพื่อนกูโดนล้วงอ๊บอ๊บเจ๊ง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 ต้องแตกอยู่นะต้องแตกแตก เฮ้ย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  อะไรวะมันจะตาย2ตัว เป็นเพราะเลเวลเราไม่ถึงแล้วของเราไม่ค่อยมีนะเลยแบบแทงไม่ค่อยเข้าไปสักอะไรมาพวกเนี้ยฮะสักงูกินหางอ่ะโอ้เลนบนกูไปอีกแล้วแน่ๆเลย เวลมันเท่าไหร่วะโอ้โหเวล12กูเวล10กูสู้ตายอะกูสู้ตาย กูสู้ตายอยู่แล้วสู้ตาย สู้ตายแล้วกูก็สู้บ่ได้ กูรอด กูรอด แต่มันได้ป้อมขอบคุณจริงๆเลยทีมกูได้ไม่เคยจะกันป้อมกันอะไรเลย มันดูดป้อมไปหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่าทีมเราจะเริ่มเกิดแล้วแล้วก็เริ่มดีขึ้นยกเว้นกูคนเดียวที่ยังไม่ดีขึ้นนะปัง ปังโอ้โหแตกเสร็จกู เฟนิกซ์บอกว่ายิงตั้งนานไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพาไปกินขนมสายไหมปลอบใจเดี๋ยวพาไปเล่นสไลเดอร์ด้วยไอ้เหี้ยคุ้มค่าเลยมึงถ้าทีมเขาไม่มีบัตเตอร์ไฟก็ยากนะฮะยากกับการล้วงทีมเราถ้าทีมเราขาดตัวยิงตัวอะไรไปเราก็แย่เหมือนกันฮะทีมเขาขาด carry บัตเตอร์ไฟเนี่ยเรียบร้อยโอ้แต่ทีมผมขาดผมเนี่ยไม่เป็นไรเลยดีด้วยซ้ำไปเกะกะเขาบอก เดินอยู่นั่นแหละไม่รู้เดินทำหาอะไรไม่ใส่สักทีพอเลือดน้อยปั๊บแทงปุ๊บ สเต็ป โคตรโหดนะ เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โหเพื่อนกูโคตรห้าวเลย พอชมนิดชมหน่อยจะพาไปกินสายไหมขึ้นสไลเดอร์ลุยเดี่ยวเลย บุกเลยเหรอโอ้ยสุดยอดเพื่อน เป็นกำลังใจให้แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั๊บโอ้หนึ่งทีทิวมึงไม่เข้าวะ ทีมเราก็เหลือตั้งเยอะปะเหลือเป็น10อะเฮ้ยบัตเตอร์ไฟห้าวบัตเตอร์ไฟห้าว บัตเตอร์ไฟห้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูลืมไปว่ากูมีตีลังกาอ้าว มึงอย่าทำกูอย่าทำกูกูยอมแล้วมึงเข้ามามึงเข้ามาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบัตเตอร์ไฟห้าวเอ้าซิวมึงไม่ใช้ ulti วะ ulti ช่วงเชียงยงเชียงมึงอะตัวใหม่ skin ใหม่เข้ามาแล้วแต่ทำไมยังเล่นตัวหลักก็กิจกรรมมันยังไม่มาแล้วกูหลงวันไงทำไมต้องแบบบังคับกันด้วยอะทำไมต้องลาดกันด้วยเฟนิกซ์บอก ก็ลาดเฉยๆเงินไม่ค่อยมีช่วงนี้ร้อนเงิน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาแล้ววะโอ้โหซานิกูก็ห้าวห้าวมา ปักสักทีหนึ่งก็พอใจเฮ้ยปัก ได้อยู่ปักโอ้แตกเราดันกลับได้มีสิทธิ์จบนะฮะจังหวะนี้มีสิทธิ์จบได้นะฮะกูเข้าเลยกูแทงเลยกูแทงเลยกูยอมเสียสละทุกอย่างกูไม่แคร์กูไม่แคร์เฮ้ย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 กูแคร์แล้วตอนนี้กูแคร์แล้วโอ้กูจะแตกโอ้ยเพื่อนตอนนี้ผมโอ้ยอุ้ยลิงจะตีกูตายไหมเนี่ยกูกลับบ้านดีกว่า อะไรวะ แค่หยอกแค่นี้ทำเป็นตามมาต่อยทีมศัตรูมันประมาทเราเกินไปไงมันไม่รู้ถึงว่าที่ยากูซ่าในอนาคตเนี่ย ต่อไปเราจะมีแมวดำมาเลี้ยง มันยังไม่รู้ โอ้ไอเนี่ยมันก็เก๋าเกินกูว่าแล้วกูไม่ช่วยกูวิ่งละกูไปละ อะไรของมึงเลือดเต็มมึงกลับบ้าน แทนที่มึงจะเดินมาเคลียร์คลิปสุดยอดเลยเพื่อนเนี่ย สมจริงๆที่โลละสังกะสีกูโลกกระเบื้องกูยังไม่คุยเลยนะเนี่ยเที่ยวอนาถเที่ยวอนาถลูกแม่ เอามันดิวะ เฮ้ยโอ้โห เที่ยวอนาถกูพับลงกับที่ ไม่ โอ้ซานิดกูวิ่งเข้าตลอดสุดยอดเหลือแต่ซิวน่าจะเป็นโชคชะตาครั้งสุดท้ายของพวกเราแล้วนะฮะมันมายืมเป็นอเวนเจอร์เลยเนี่ย โอ้โหโป้งหนึ่งปั้งเป็นไงแลกๆกันไปน้องผมว่าผมน่าจะกันกับซิวได้อยู่นะเพราะว่าตัวเต็งไงผมตัวเต็ง เป็นไง สุดยอดเลยกูเนี่ยโลกกระเบื้องเฮ้ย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 มึงจะวิ่งเข้าหาทำไมกูตัวเต็งกูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้มึงไม่เกรงใจคำพูดกูเลยเหรอ ไอ้ฉากนี้กูตัดออกช่างแม่งเลยกูไม่ตีฮีโร่กูจะตีคลิปอะไรแบบเนี้ยมึงไปล็อกทำไมเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเราเกิดว่าสู้ได้สู้ได้ขาดกูไปแล้วสู้ได้เลยนั่นเป็นไง แตกหนึ่งแล้ว ต่อไปเพื่อนต่อไปกูอวยอยู่กูอวยอยู่เอ้ยใส่ได้โอ้โหแตกกระเป๋าเฮ้ยเพื่อนมึงเข้าดิมึงเข้าดิ เข้าไปเข้าไปเข้าไป เหมือนกำลังมีของเซลล์ตอนนี้วิ่งเข้าเลย อย่างนี้ดิวะเฮ้ยเข้าอีกเข้าอีกได้อีก แม่แตกแตกหมดเป็นไงไม่มีกูแล้วแม่งทีมแม่งสุดยอดสุดๆ <laughs> เฮ้ยได้อยู่ว่ะไม่มีกูในทีมแม่งสุดยอดเลยเนี่ย <laughs> ชื่นใจจริงๆเลย <laughs> ไปเอามังกรไปเอามังกรกูเอากูเปิดก่อนเลยใครไม่เอากูเอาอ่ะ ใส่เลยกู เฮ้ยเพื่อนบอกเอามังกรมึงไปเอาคองทำไมเนี่ยมึงมาเอามังกรดิมึงบอกเอามังกร อะไรของมันวะไอ้ซิวมึงผิดคำพูดอ่ะไอ้นี่รัดกูต่อยถึงบ้านกูบอกก่อนถ้ามึงรัด โอ้ดีมาก เนี่ยไงกลัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบัตเตอร์ไฟ เฮ้ยเฮ้ยเห็นแบบแวบกระโปรงผือวาบ อึ๊บปังปังแตก ใส่ได้ต่อใส่ได้ต่อใส่ได้ใส่ได้แตก ใส่ได้ใส่ได้อีกแตก สุดยอด และซิดทั้งหมดเลยกูตอนนี้นะฮะเราจะ ขึ้นไปที่เลนกลางของเขาแล้วเพื่อจบเกมกูเข้าเลยกูใส่เลยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราโดนแตก โอ้ มันก็ต้องเราอยู่แล้วเป็นไงผมไปย้อมสีผมใหม่แล้วก็เปลี่ยนชุดนิดนึง ได้ MVP นะฮะ ขอบคุณจริงๆที่ GM เห็นค่าของผมนะครับนี่แหละ skin นี่แหละอยากได้ทำไมมึงยังไม่มานะมึงตั๋วกูเนี่ยสำหรับวันนี้นะฮะคำพูดไหนที่ดูแบบหยาบคายเกินไปก็ขออภัยรับชมเพื่อความบันเทิงนะฮะอย่าดราม่าหรือว่ามาม่ากันนะกูเกลียดที่สุดเลยกับการดราม่านะ มันนอนไม่หลับก็ใช่ไหมมามงมาม่ากันกูก็หิวอะอะไรของมันไม่รู้ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ถ้าหากว่าชอบแบบโอ้อยากให้คนอื่นดูบ้าง <laughs> แท็กคนมาดูก็แท็ก นะไม่เคยว่าอะไรอยู่แล้วแล้วก็กดแชร์ได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านี่เป็นครั้งแรกแล้วนะที่ผมแบบไม่พากแล้วก็มาใส่อารมณ์กับการ นั่ง cast แบบธรรมดาแล้วก็ทำอะไรตอนตีสามตีสามตั้งที่ต้องเอาเวลานี้ไปสาวแหน เฮ้ยเสียเวลาจริงๆเลย